ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor นะครับ ก็มีสินค้าเข้าใหม่มารีวิวกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว Honda Shadow นะครับ หกร้อย ซีซี นะครับ อันนี้เป็นสเปคเมกานะครับ จะเป็นเลขชุดใหญ่นะครับ คันนี้เป็นรถทะเบียนแท้นะครับ custom ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นแนว Harley Fat Boy เลยนะครับ สีค่อนข้างสดนะครับ ล้อหน้าหลังเป็นแม็กนะครับผม ช่วงคาบูนะครับจะเป็นคาบูตัวงานจีนนะครับของ Harley นะครับ กองก็เป็นกองเปลือยนะครับ สีค่อนข้างสดมากครับ ถังเป็นถังใหญ่นะครับ ถังแต่งไม้ฝังถัง แฮนด์โหนเป็นแฮนด์โหนแปดนิ้วนะครับ แต่งมาได้สวยมากครับ ลงตัวสุดๆครับผม สีสดยางหน้าหลังดอกเต็มนะครับ คันนี้นะครับ ผมขายทั้งสดและผ่อนนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้ครับผม ไฟแนนซ์นะครับ ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ส่งก็งวดละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ อ่ะ เรามาดูคลิปกันครับผม สีสดมากครับ ดูจากคลิปแล้ว คันนี้นะครับ คันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่เป็น หกร้อย ซีซี นะครับ คนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนก็สามารถขับได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่มากถึงขับได้นะครับ ล้อหลังนะครับ เป็นแม็กตันนะครับ ของ Harley เลย ทะเบียนเป็นกรุงเทพครับผม ทะเบียนแท้เลยครับ รถคันนี้ ไมล์เป็นไมล์ฝังถังเรียบร้อย แฮนด์ไม่โหนมากนะครับ ตัวนี้เป็นแค่แปดนิ้วนะครับผม ตุ๊กตาก็เป็นปีกผีเสื้อของ Harley นะครับผม ออกแฮนด์แต่ง โดยรวมแล้วของแต่งเยอะครับ ลองมาฟังเสียงครับ ผมเปิดกุญแจครับ กดแช่ครับ เสียงเร้าใจนะครับ เดินเบาขอบๆเลยนะครับคันนี้ ถ้าหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ท่านใดที่อยากซื้อสดนะครับ เราลดให้อีกเยอะนะครับ สนใจไหวเท่าไหร่ ลองมาโทรมาต่อรองกันได้ครับผม ต่างจังหวัดนะครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ หรือจะมาดูรถเองก็สามารถมาดูรถได้ที่ร้าน Amotor นะครับ นนทบุรีบางบัวทองนะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ สี่หนึ่งสาม หกหกหกเก้า ครับผม ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ไม่แพงแล้วนะครับ ถ้าคุณซื้อรถเดิมๆมาหนึ่งคัน ยิ่งเป็นตัวสเปคเมกาด้วยหายากครับผม ดูอยู่รีบตัดสินใจนะครับ ช้าไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ